สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปผู้ติดตาม ลาวพัฒนา บาดนี้สิได้ปล่อยลาวพัฒนาต่องวดแล้วพี่น้อง ปล่อยตั้งหัวปีเลย เป็นจังได๋ก็เป็น เพราะว่าลาวพัฒนาแตกแล้วแม่พี่น้อง แตกตรงๆแล้ว 44 เลยสิปล่อย ฟ้าวปล่อยเร็วๆ เบิ่งผู้เบิ่งบ่เบิ่งกะแล้วแต่เพิ่นสิเข้ามานะพี่น้อง บ่ว่ากัน อยากเห็นกะอยากฮู้จักกะมาเบิ่ง บ่อยากฮู้จักกะบ่เบิ่งกะบ่เป็นหยัง สิได้ปล่อยแต่หัวปีเอา ออกตะก่อนตะบ้านตะเมืองเพิ่นเลย แตกแล้วเด้พี่น้อง แม่นปล่อยช้ากะส่ำเก่า คนบ่เกินเก่านะ ก็เลยสิปล่อยไปโลด หาเทื่อมีผู้เข้ามาใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อผู้มีเข้ามาเบิ่งใหม่ ผู้เข้ามาใหม่เพิ่มเข้ามา เอาคนใหม่เพิ่มเข้ามานะพี่น้อง บ่มีผู้เข้ามาก็เอาส่ำนี้ละ ส่ำเก่านี่ละ ส่ำผู้เบิ่งอยู่คือเก่านี่ละ อยากเพิ่มก็เพิ่ม บ่อยากเพิ่มก็บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน มาเบิ่งหน้าปกก่อนพี่น้อง เบิ่งหน้าปกงามๆก่อนนะ จั่งเบิ่งลาวพัฒนาต่อ มาต่อลาวพัฒนากัน ว่าสิเป็นตัวใด จั่งเบิ่งในนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าปกงามๆก่อน นั่นพี่น้อง ต้นยางใหญ่เห็นบ่ ข้างประตูโขงนั่น หม่องให้เลข 12 ล้านที่ผ่านมา ที่ซาสิลือนั่นละ หม่องหั่นละ ต้นใหญ่ยางต้นนั่นละพี่น้อง ต้นเลข 12 ล้านลอตเตอรี่ได้รางวัลที่ 1 น่ะ ป่ากล้วยเห็นนั่น ป่ากล้วยหม่องหั่นละ ต้นกล้วยหม่องหั่นละ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าของที่ล้อมไว้แล้ว บ่ให้คนเข้าไปกวนแล้ว ก็เลยบ่ได้ฮู้จักเลยเดี๋ยวนี้ ก็เลยบ่ฮู้จัก มาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางพระใหญ่เฮาพี้ ก็ได้มาสร้างพระใหญ่นะ 2 ล้านก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เลขต้นยางก็ได้ เลขต้นยางก็ได้มาอยู่ 2 ล้านอยู่พี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อพี่น้อง มาพี่น้อง หลังจากเบิ่งไฮไลท์ทางนอกไปแล้วนะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าปกงามๆ หม่องถืกเลข 12 ล้านก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่สิเอาออกนี่ละโดนแล้วพี่น้อง มาแต่สิให้พี่น้องเห็น ลืมคาวแม่งมาแต่เกิดพ้อ เลยให้พี่น้องเบิ่ง หม่องรางวัลที่ 1 แต่โดนละ ลูกหลานบ้านนี้ละถืก ก็ได้มาสร้างพระใหญ่นำ 2 ล้านอยู่พี่น้อง มาทำบุญทำทานนำกันอยู่ เอาพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งลาวพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี้ลาวพัฒนาของปู่ก็แตกอยู่พี่น้อง แต่ว่าหัง เข้าตกกันแตกตกกันพี่น้องมื้อวานนี้ ลาวพัฒนาก็ออกมาวันที่ 29 เนาะ ออกมา 20 44 93 ล่างออก 44 บนออก 93 บนออก 493 พี่น้อง ล่างเป็น 44 เนาะ กะเลขวินเลขเคียงของปู่กะขาด 3 ไปตัวหนึ่งพี่น้อง คันเป็น 3 มีตัวหนึ่งก็ไปได้ทั้งสามตัวนำเนาะพี่น้องเนาะ เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มี 1 4 5 7 8 9 วิ่ง 4 กับ 7 เด่น 4 ก็เข้า 4 แล้วพี่น้อง ได้ 44 เนาะ จับคู่ก็จับมา 17 19 47 51 85 94 ตกกันก็มา 11 44 มาแตก 44 พี่น้อง วิ่ง 4 เด่น 4 ก็พอดีแตกพอดี 44 เนาะ แตกกับวิ่งล่ะพี่น้อง เขาวิ่งเขาแตก เขาสองอย่างเลยพี่น้องเด้อ มีแตกพร้อม เขาตัววิ่งนำ 44 55 77 88 สามตัวก็มี 417 147 สี่ตัวก็ 47 17 17 47 พี่น้อง แตก 44 ตกกันพี่น้อง เลขผู้ใดเขาวิ่ง 4 เด่น 4 กะเขาได้ 4 นั่นล่ะพี่น้อง วิ่ง 4 กับ 7 เนาะพี่น้อง ก็เลยได้ 4 เขา 4 พอดี ได้ 44 คือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ แตกตรงๆ ล่างกับวิ่ง เขาวิ่งนำล่าง เขาวิ่งล่างนำพี่น้อง เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 2 เด้อพี่น้อง ของเดือนใหม่บาดนี้ วันจันทร์ที่ 2 ธันวา 2567 พี่น้อง เขามาแตกแล้วเด้ เดินดีแล้วเด้ของปู่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เขามาแล้ว เขามาแล้ว หลังจากที่ยึดเขาหลุด เขาหลุด เขาวินอยู่จังสิบาดนี้เขามาแตกแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิเข้าปีใหม่แล้ว เข้าเดือนใหม่แล้ว เริ่มแตกแล้ว อ้าว บ่หลายอย่าห่าง มาจับเลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บนล่าง ของวันที่ 2 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อ 2 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนามาต่องวด 2 ธค 2567 เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักพี่น้อง จับมา 0 2 4 7 8 9 วิ่งพี่น้องวิ่ง วิ่ง 0 ลูดเลยพี่น้องลูด จับให้ 0 ตัวเดียวเลขวิ่งพี่น้อง จับ 0 วิ่ง 0 ตัวเดียว 0 มาตัวเดียววิ่ง เด่น 0 พี่น้อง จับคู่ จับคู่ 02 07 07 27 27 47 47 92 92 98 92 98 สามตัว สามตัว 207 407 407 247 แล้วก็ 04 047 สี่ตัว มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่างสองตัวสาม ไอ้ สี่ตัวสามตัว สี่ตัว 02 247 02 207 กลุ่ม กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้อง ลืมบอกออกอากาศพี่น้อง เอาใหม่ มาพี่น้อง บาดนี้ก็มาเบิ่งของลาวพัฒนาต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มี 024 7 8 9 พี่น้อง วิ่ง 0 ตัวเดียวเด่น 0 รูด 0 พี่น้อง จับคู่ 02 รอง 07 เด่น กลม ฟัน 07 27 รอง 47 รอง 92 รอง 98 รอง สามตัว 207 เด่น 407 รอง 247 รอง 047 รอง สามสี่ตัวก็มี 0247 0207 พี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์บอกต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ปู่นำหลายๆ คนนะ ก็คนมาเบิ่งหลายดอกพี่น้อง ก็จักเป็นจั่งใด เขาเลขเขาดีอยู่ เบิ่งบ่เบิ่งก็แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บังคับผู้ใด มักก็มา บ่มักก็บ่มา บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นำเท่านั้นล่ะพี่น้อง บ่บังคับ บ่ขู่เข็ญผู้ใดดอก เข้ามาโลด เข้ามาเบิ่งนำกัน คันมักก็ได้ คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็ทบทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 2 ธันวา 2567 ทบทวนอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เลขวิน เลขเคียง เลขตั้งหลักก็ 0 2 4 7 8 9 วิ่ง 0 รูดพี่น้อง เด่นตัวเดียว จับคู่ 02 รอง 07 ฟัน 27 รอง 47 รอง 92 รอง 98 รอง มีหกคู่พี่น้อง สามตัวก็ 207 ฟัน 407 รอง 247 รอง 047 รอง สามตัว สี่ตัวก็ 02 47 02 07 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ <coughs> กดกระดิ่งติดตามไปเด้อ ผู้เข้ามาใหม่พี่น้อง ผู้เก่าๆ เข้ามาแต่โดนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำ กดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจปู่นำ เข้ามาเบิ่งหลายๆ พี่น้อง เอิ้นกันมาเด้อพี่น้องเด้อ คนบ่หลายพี่น้องเดี๋ยวนี้แหม ก็เลยเป็นน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจ ยังไดหมู่เลขก็แตกดีดีพี่น้อง จักไปไสซะหมด คือบ่มาเบิ่งน้อซั่นเด้ ปล่อยไว้ก็เบิ่งส่ำเก่า ปล่อยช้าก็เบิ่งส่ำเก่าเลย น้อยอกน้อยใจเดี๋ยวนี้ ก็เลยว่า ไผอยากเข้ามาก็เข้ามา ไผบ่อยากเข้ามาก็แล้วแต่นะพี่น้อง บ่บังคับ ตามใจ ตามใจ ตามอยากมาเบิ่งก็มา บ่อยากมาก็บ่เป็นหยัง คือว่าผู้ใดมาก็ขอบคุณหลายๆ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้บ่เข้ามาก็เข้ามาใหม่ก็ได้ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งก็สุดต่อไปพุ้นละ ของวันพุธพุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี